ความฝันที่อยากเป็นแบบว่าเชฟได้ทำเบเกอรี่นะครับ ก็เลยได้เชิญพี่รักมาเลยครับผมเป็นเชฟระดับ
สวัสดีค่ะ
master ของเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ดูสดใส
พี่รักน้องรัก
วันนี้เราจะทำ2เมนูก็คือทำแป้งทาร์ตแล้วก็แป้งพัฟ
ครับ
ในแป้งพัฟ
อ่า
ก็คือเป็นแป้งพับอย่างนี้ด้วย
เนี่ยมันสามารถเอาไปต่อยอดอย่างอื่นได้เลยนะ เช่น พัฟเนี่ยเอาไปทำ butterfly ก็ได้ หรือจะเอาไปทำครัวซองก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
หรือทำ mille-feuille ก็ได้
mille-feuille เลยเหรอ
ซึ่งวันนี้ มีก็ต้องเลือกนะ
ผมขอเลือก mille-feuille
โอ้โห เลือกของยากไปอีกแต่
เฮ้ยแต่ว่าผมเนี่ยเคยเห็น mille-feuille มาก่อน ผมรู้สึกว่ามันอ่ะเป็นขนมที่มีความสวยงามมีแบบว่ามันดูละเอียดอ่อนมันดูปราณีตในการทำแล้วผมนะครับ
จริง อ๋อ
อยากจะทำ mille-feuille เพราะความนะความยากของมันด้วย
นี่ challenge ไปอีก
นี่ไง ถ้าเกิดว่าผมแบบทำเบเกอรี่ผมก็จะมีกล้ามอย่างเงี้ยเหรอ
เออจริงๆ คือแป้งอะลังหนึ่งก็10 โลแล้วนะเธอ ฉันก็ยก10 โล10 โลเรื่อยๆดีเออเนี่ยอ่ะใส่เนยเข้าไปค่ะที่รัก
พี่แข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอมันเริ่มได้แล้วไง
โอ้ยเหนื่อยเอ็นดู
เฮ้ย เฮ้ยแต่มันเหนื่อยจริงนะแล้วแบบผมก็ต้องเอาใช้มือ
ใช้มือ
ต่อใช่ไหม
นั่นแหละ
กูแล้วแบบทำกันหนีทั้งวันไม่เหนื่อยอ่ะพี่มันเหนื่อยนะเอาดีๆผมทำแป๊บเดียวผมยังรู้สึกว่ามันเมื่อยแขนอ่ะ
เหนื่อยสิคะ คืองานเชฟอะหลายคนจะมองว่ามันเป็นงานที่สนุก
อืม
แล้วก็ ง่ายๆแต่จริงๆคือมันเหนื่อยมากเพราะว่าปกติพี่ทำงานอะ8 ชั่วโมงพี่ไม่ได้นั่งเลยนะพี่เดินตลอดยืนตลอด
อ๋อ
อืม ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยแกเนี่ยเอาออกมานวดข้างนอกได้ละนี่เว้ยใช้ตรงเนี้ยนวดเออเอ้ยเขาได้ว่ะ เออพอไปแล้วก็เอากลับมากลับเข้ามาเออเป็นก้อนแล้วก็เออว่ายา อ่าพาได้อยู่เด้อ
เฮ้ยพี่แต่มันเหนื่อยเนาะแปลว่าทำอย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอ
ใช่เหนื่อยสิ